สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Tarot with me นะคะกับวันนี้นะคะมันเป็นคลิปแรนดอมเนาะเพราะฉะนั้นตุ๊กไม่รู้หรอกว่าหัวข้อที่ตุ๊กจะเขียนข้างล่างเนี่ยมันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้น คุณอาจจะต้องดูเอาเอง <laughs> นะคะ โอเคขออภัยค่ะแบบ มันรู้สึกแบบพอกินอะไรอิ่มๆแล้วต้องมาพูดเยอะๆแล้วเหมือนมีความรู้สึกเหมือนลมมันจะตีตลอดนะคะ ถ้าตุกเสียงเบาไปแนะนำให้ทุกคนเพิ่มเสียงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันรวมถึงคนที่กด Super Thanks ให้ตุกด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้ามาได้แล้วก็พลังงานในวันนี้ที่เปิดขึ้นมานะคะอย่าเพิ่งไปเคลมว่ามันเป็นตัวเองถ้าเกิดสมมติมันเปิดมาไม่ดีนะแต่ว่าถ้ามันเปิดมาดีจะเคลมว่าเป็นตัวเองก็ได้เพราะคนเราควรที่จะรับพลังงานใดดีๆบวกๆเอาไว้หรือแบบจินตนาการไปเลยว่าเรื่องดีๆแบบนี้มันคือเรานะคะมันจะได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะจะคอมเมนต์ใต้ล่างก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะแต่ว่าขอเป็นพลังงานดีๆแล้วกันอะไรที่แต่ตุ๊กก็ไม่ห้ามหรอกถ้าเกิดคุณพิมพ์อะไรไม่ดีมาเดี๋ยวตุ๊กก็ไปกดลบเองแหละนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้มันปรากฏอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากตอบด้วยนะโอเค ก่อนอื่นเลยวันนี้ ตุ๊กว่าตุ๊กเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะก็คือตุ๊กจะเปิดเป็น2ฝั่งนี้แหละ นะคะเดี๋ยวนี้ทุกคนน่าจะชอบกันนะเพราะตุ๊กเห็นหลายๆอาจารย์หลายๆท่านก็ทำแบบนี้กันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราลองมาลองดูเนาะโอเคก่อนอื่นเลยตุ๊กขอไพ่ Romance Angel ก่อน หรือไพ่อะไรก่อนดีนะ ไม่เอาดีกว่า ตุ๊กขอไพ่ ยูนิคอร์นก่อน ขอเปิด2ฝั่ง อันนี้คือคุณนะคะส่วนอันนี้คือเขาโอเค อุ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คุณนี้ดูมีความกังวลใจ แล้วก็ไพ่ forgive ค่ะ อ่ะโอเค ตุ๊กคิดว่าสำหรับตัวคุณเองอ่ะคุณจะต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของตัวเองหรืออะไรก็ตาม เรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต คำพูดหรืออะไรสิ่งต่างๆที่ คุณเริ่มต้นมันคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องจบมันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนสำหรับตัวเขาเนี่ยไพ่มันขึ้น forgive ค่ะ It's time to let go of angel of blame ค่ะตัวเขาอาจจะต้อง บางทีคนคนนี้อาจจะมีสภาวะอะไรบางอย่างที่คิดมากคิดเยอะแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่ blame ตัวเองก็ได้นะว่าแบบเราเป็นคนผิดเองนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันเป็นไทม์ของเขาที่จะต้องปล่อยวางเช่นเดียวกันส่วนคุณเนี่ยมันเหมือนต้อง เริ่มที่จะจบอะไรบางอย่างหรือแก้ปรับปรุงนิสัยหรืออะไรแบบนี้ก็ตามแต่ส่วนตัวเขาเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องแบบ เลิกที่จะ judge เลิกที่จะต้องยึดติดแล้วควรที่จะปล่อยวางบ้างนะคะไพ่มันดูแบบคนนึงต้องเริ่ม ส่วนคนนึงต้องปล่อย <laughs> นะคะโอเคอย่างนั้นเรามาดูตัวคุณหน่อยค่ะ โอเค ไพ่ใบแรกของตัวคุณ เป็น Knight of Wands แล้วก็เป็น1ถ้วยเอาจริงๆนะตัวคุณก็เป็นพวกที่ไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วในสถานการณ์ความรักครั้งนี้คุณก็อยากตุ๊กอยากให้คุณสู้กับความสัมพันธ์ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ มันอาจจะดีสำหรับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเองอะค่ะตุ๊กคิดว่าคุณเหมือน อาจจะอยากจบความสัมพันธ์ตรงนี้หรืออาจจะจบอะไรบางอย่าง circle อะไรบางอย่างที่เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ก็ได้ตัวคุณเหมือนพยายามที่จะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ณตรงนี้มันไปต่อให้ได้จริงๆนะคะแบบเหมือนคุณจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มอะบางทีแล้วถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นหมายถึงคุณแบบปล่อยความสัมพันธ์นี้มันมานานคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกที่จะ take action หรือถามว่าจริงๆมันไปต่อได้จริงๆไหมหรือเขาคิดยังไงกันแน่มันจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ส่วนตัวเขานั้นไพ่เป็น5ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่เป็น Knight ถือเป็นคิงถือดาบ คนคนนี้เขาก็ค่อนข้างยึดติดนะกับตัวเขาเองอะคิดว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ยึดติดแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบดราม่าไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นคือบางทีเราอาจจะหมายถึงเป็นคนที่ห่วงความโสดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กคิดว่าพลังงานถ้าเปิดขึ้นมาน่าจะเป็นคนที่ถ้าเกิดมีแฟนก็อาจจะทำตัวเหมือนไม่มี หรือบางคนถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะดูเหมือนคนที่โสดแบบไม่มีคนคุยไม่มีใครไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นอะไรแบบนี้นะคะดูเขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันดราม่าบางทีแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคนคุยแบบพอประมาณก็ได้นะแล้วก็หลายๆคนก็แบบอยากได้สถานะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้นะคะอันนี้ตุ๊กอ่านตามไพ่ก่อนนะ โอเค โอเค ไพ่เป็น The Empress แล้วก็ไพ่เป็น10ถ้วยค่ะ คุณพร้อมมากในเรื่องของการแบบ อยากมีครอบครัว การอยากมีแฟนหรืออะไรใดๆก็ตาม คือไม่ใช่แค่ความรู้สึกของคุณที่มันพร้อม ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ฐานะ หรือความรับผิดชอบอะไรก็ตามในชีวิตคุณตอนนี้มันพร้อมมาก แต่ถ้าคนที่เข้ามาดูตอนนี้เป็นน้องๆนักเรียนหรืออะไรก็ตามอะ ตุ๊กคิดว่าน่าจะมีในเรื่องของความแบบอยากมีความรัก พร้อมที่จะมีความรักมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในจังหวะของความเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรแบบเนี้ย ตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างมีความพร้อมที่จะเยอะนะคะ พลังงานของคุณมีความพร้อมในเรื่องของการที่ถ้าฉันมีแฟนฉันดูแลได้ ถ้าฉัน จะแต่งงานกับเธอ ฉันสามารถเป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีได้ ฉันมีพร้อมทุกอย่างทั้งในเรื่องทั้งฐานะเงินทอง ครอบครัวหน้าที่การงานหรือใดๆก็ตามที่จะไม่เป็นภาระใครแน่นอน คือไพ่มีความชัดมากว่าคุณพร้อมในทุกด้านนะคะ ไม่ใช่แค่ในเรื่องความรักอย่างเดียว แต่ว่าในเรื่องอื่นๆคุณก็พร้อม วุฒิภาวะก็มี และที่สำคัญบางคนนะ คุณสามารถที่จะพร้อมแบบสร้างครอบครัวแบบมีลูกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ไม่ใช่คนที่จะแบบว่า ฉันไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือพร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหญ่จริงๆ โอเค ไพ่มี5ไม้เท้า โอ้ย คนนี้เอียงเนาะ ตุ๊กว่าเขาก็ยังคงมีความขัดแย้ง หรือยังเป็นคนที่ยังมองหาคนอื่นๆอยู่ หรือยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้อินกับความรักสักเท่าไหร่ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวตุ๊กขอเปิด1ใบแล้วกัน ตุ๊กอยากดูซิว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกับคุณและเขาหรือเปล่า อ่ะ โอเค อย่างหนึ่งนะคะ ตุ๊กคิดว่าเขาก็มีความที่จะรู้สึกดีกับคุณหรือชอบคุณ แต่ว่าคนคนนี้เขายังรู้สึกแบบยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้น หรือยังไม่ได้รู้สึกชอบคุณมากพอขนาดนั้น แล้วก็อาจจะยังมองหาอะไรอื่นๆ มองหาอะไรใหม่ๆ หรือยังแบบว้าวกับสิ่งต่างๆ คือบางคนแล้วเขาอาจจะเป็นคนแบบชอบเที่ยวกลางคืน ยังอยากแฮงเอาท์กับเพื่อน ยังอยากอะไรอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะแบบเอาคุณมาแบบ ร่วมหัวจมท้ายกับเขา แล้วทำให้เขาแบบรู้สึกเสียใจ เอาจริงนะ ไพ่สำรับเนี้ย คุณเห็น The Chariot ไหม มันเป็นเหมือนชาวนาที่พาผู้หญิงสวยๆแบบ เอาจริงก็มีความลำบากนะ คือบางคนอาจจะรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเอ้ยมันก็โอเคนะ แบบเขาดูทุ่มเท แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วอะ ถ้าเปลี่ยนจากตรงเนี้ย เป็นแบบ อ่ะ คุณคิดดูนะ คืออันนี้ไม่ได้ถูกนะ ถ้าคุณเปลี่ยนจากตรงเนี้ย เป็น Ferrari เป็นแบบรถ ซุปเปอร์คาร์ หรือไม่ต้องรถซุปเปอร์คาร์หรอก แค่รถธรรมดาก็ได้ แล้วคนเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ยได้นั่งสบาย ไม่ใช่นั่งบนกองฟางที่เสี่ยงที่จะต้องคอยดึงกองฟางไม่ให้มันถล่มลงไปด้วย มันอาจจะรู้สึกดีมากกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ตุ๊กคิดว่าอย่างหนึ่งเลยความเชื่อมโยงที่มีต่อคุณน่ะคือเขายังไม่ได้รู้สึกว่า เขาก็ชอบคุณนะแต่เขาไม่ได้อยากให้คุณต้องมา รู้สึกกับการกระทำอะไรของเขาที่เขาอาจจะไม่สามารถเต็มที่กับคุณได้หรือยังไม่สามารถให้ความพร้อมความชัดเจนหรือความสะดวกสบายกับคุณได้อย่างหนึ่งนะคะ โอเค ตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่ The Lover ค่ะจริงๆด้วยตุ๊กก็แอบมีความรู้สึกแหละด้วยความที่คุณมีความพร้อมหลายๆอย่างตัวคุณเองช่วงเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้ยึดติดกับเขาแค่คนเดียวคุณก็อาจจะเปิดใจให้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกันแต่ว่าในเวลาเดียวกันมันการเปิดใจหรือการได้ไปออกเดทอะไรมันก็ดูแฮปปี้แหละมันก็ดูมีความสุขแหละแต่มันก็ยังคงนึกถึงใครบางคนหรือยังรู้สึกช่วงเวลาดีๆกับคนคนนี้อยู่กับตัวเขาอยู่นะคะซึ่ง ตุ๊กคิดว่าต่อให้มีคนแบบเข้ามามากมายหรือต่อให้มีคนมาสนใจมันก็อาจจะไม่ได้มีใครที่น่าสนใจเหมือนกับตัวเขาอะ ไพ่ตัวเขาเป็นสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็เป็น The High Priestess ไม่มีเอาจริงนะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณอะตุ๊กคิดว่ามันไม่ใช่อะ คือพลังงานวันนี้มันบอกเลยว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากเขาชอบคุณเขาก็อยากจะทำดีกับคุณต่อไป คุณน่าจะเป็นคนที่เขาเจอ ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เขารู้สึกว่าโชคดีจังที่ได้เจอคนอย่างคุณนะและเขาก็รู้สึกได้ถึงเซนส์อะไรบางอย่างว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่แต่ว่าใดๆอย่างอื่นเลยอะ ตุ๊กก็แอบมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเหมือนยังไม่ได้ยอมรับความจริงอยู่อย่างว่า คุณคือคนที่สามารถที่จะ ยอมรับในตัวเขาได้อะเอาอย่างนี้แล้วกันตุ๊กคิดว่าเขายังแอบรู้สึกว่าคุณอาจจะยอมรับอะไรบางอย่างเขาไม่ได้ก็ได้ถ้าคุณรู้จักเขามากกว่านี้หรืออะไรแบบนี้นะคะเขาก็เหมือนอยากเรียนรู้คุณไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้คุณเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่เป็นสามไม้เท้า เร็วๆนี้ในอนาคตนะคะบางทีตัวคุณอาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่เขาจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาแต่ในหนึ่งแล้วอาจจะหมายถึงความรู้สึกลึกๆของคุณคุณนิดที่อยากจะให้เขาเป็นคนที่เป็นผู้นำในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ให้เรามีความสุขกันแต่ว่า มันออกจะเป็นแค่เพียงความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นอะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะได้เจอใครที่ใหม่ๆ ชาวต่างชาติต่างภาษา คนที่เขา อาจจะพร้อมที่จะมอบความสุขคุณอาจจะได้รับความสุขที่แท้จริงที่แบบไม่เคยได้รับมาก่อนหรือเป็นสิ่งที่อยากจะได้จากคนคนนี้นะคะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาใหม่ ส่วนตัวเขาเองไพ่เป็น10เหรียญค่ะ จริงๆเขาก็ยังคงดูแลคุณอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยังคงแบบ คือตุ๊กคิดว่าเขาก็น่าจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างแหละว่าคุณอาจจะเปิดช้อยเปิดตัวเลือกหรือมีคนเข้ามาดูแลแต่ว่าไม่ว่าจะอะไรใดๆก็ตามแล้วอะตัวเขาเองก็จะยังพยายามที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เสมอ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขามีความกังวลใจค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตมีใครเข้ามาในชีวิตคุณที่เป็นใหม่ๆจริงๆตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองเช่นเดียวกันที่จะกลับมาในความสัมพันธ์แล้วพยายามที่จะ ใส่ทำงานกับความสัมพันธ์นี้แบบหนักมากๆนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติเขามีตัวแบบมีคนคุยอื่นๆช้อยส์อื่นๆหรือ แบบมีกิ๊กหรือมีอะไรก็ตามในเรื่องของมือที่3ตุ๊กคิดว่าเขาจะไม่สนใจเลยจะหันมาใส่ใจกับคุณแค่คนเดียวแล้วก็จะเป็นความชัดเจนมากๆว่าเขาตัดทุกคนออกจากชีวิตแล้วแล้วเหลือคุณจริงๆคือเขาตุ๊กคิดว่าเดี๋ยวเขาจะ ให้ความชัดเจนอะไรบางอย่างอะเพราะว่าคนคนนี้กังวลค่ะกลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆนะคุณเหมือนเป็นทั้งครอบครัวเป็นเหมือนทั้งความสุขเป็นเหมือนทั้ง อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาไปแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เขาต้องเสียคุณไปเขาต้องขาดคุณไปอะมันเหมือนกับว่า ชาตินี้มันคงไม่ได้เจอใครดีแบบนี้อีกแล้วนะคะ โอเค ไพ่ให้7ไม้เท้าค่ะ คุณนี่ก็แน่เหมือนกันนะเพราะว่าตุ๊กมองเห็นว่าอีกหน่อยนึงอะ ถ้าสมมุติคุณเจอใครที่ดีกว่าจริงๆคุณก็พร้อมจะไปแหละแต่ว่าในหนึ่งอะคุณก็ยังจะคงจะเก็บคนคนนี้เอาไว้อยู่ค่ะมันไม่ใช่ว่า จะปล่อยมือไปซะทีเดียวแต่ว่าตุ๊กคิดว่าเดี๋ยวคุณจะเลือกค่ะไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งคุณจะต้องเลือกใครสักคนแน่นอนคือคุณจะตัดสินใจในการเลือกแน่นอนไม่ได้ทิ้งทุ่นแต่ว่าในไพ่ในเวลาเนี้ยตุ๊กยังไม่เห็นว่าคุณจะเลือกใครนะตุ๊กคิดว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ดูซิว่าใครดีที่สุดแล้วคุณควรเลือกใครช่วงเวลานี้คุณคงใช้ทั้งความรู้สึก หรือทั้งความคิดหรือทั้งอะไรแบบหลายๆอย่างอะตรรกะทุกอย่างในชีวิตคุณน่าจะดึงออกมาใช้เยอะมากนะคะเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกใครสักคนเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ชอบความรักแบบสามเศร้าหรือคบใครหลายๆคนหรอกนะ โอเค ส่วนตัวเขาไพ่เป็น2ไม้เท้าค่ะตุ๊กบอกแล้วว่าเขาทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วการทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้จะทำให้แค่ตัวคุณเห็นอย่างเดียวแต่เขาจะทำให้คนรอบข้างคุณเห็นด้วยว่าเขาดีจริงๆบางคนเขาอาจจะแบบอยากเจอเพื่อนคุณอยากเจอครอบครัวคุณพาคุณไปเจอครอบครัวเขาพาคุณไปเจอเพื่อนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้นตุ๊กเรียกว่ามันเป็นการเปิดตัวและการภูมิใจที่จะมีคุณเลยนะมันเป็นความชัดเจนเลยว่าเฮ้ยถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นหมายถึงเขาจะล้มความรู้สึกทุกอย่าง เริ่มต้นอะอย่างที่ตุ๊กบอกว่าเขาดูหัวความโสดใช่ไหม แต่พอไปเรื่อยๆอะ มันมีความรู้สึกถึงคนที่มันจะเสียใครไปบางคนไปจริงๆ เพราะว่าไพ่คุณเป็นฝ่ายที่มั่นมากๆ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ที่บ่งบอกอะมันอาจจะหมายถึงว่า ให้คุณจะต้องตัดคนคนนี้ให้ได้จริงๆ แบบให้ได้จริงๆอะไม่ใช่แบบแกล้งตัดอะแล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าหรือได้รับคำตอบก็ได้นะคะ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ ไพ่เป็นไนท์ถือเหรียญค่ะ The Magician ไพ่ The Star The Moon ดีจัง รู้สึกพลังงานดีจัง ตอนแรกๆก็แอบรู้สึกแบบ ตุ๊กคิดว่าคนคนหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกตัวเขาแล้วล่ะ เอาฝั่งคุณก่อนนะ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย มันก็เห็นค่าในตัวเองมากขึ้นล่ะ แล้วก็รู้ว่าควรที่จะลงทุนกับอะไร ตุ๊กคิดว่าเดี๋ยวต่อไปนี้อะไรที่คุณต้องการมันจะล้นเหลือค่ะ มันจะเป็นความรักที่ล้นเหลือ มันจะเป็นความรักที่ในสิ่งที่คุณต้องการ คือเรียกได้ว่าชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เสกอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มัน คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่บางสิ่งบางอย่างแล้วคุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้รับ แต่มันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วเรื่องไม่ดีนะคะ คือคุณอาจจะแต่ก่อนคุณอาจจะชอบคนคนนี้มากๆ แต่สุดท้ายแล้วพอ คุณเริ่มแบบ เหมือนกับว่าแบบ เริ่มลดความสำคัญกับเขาอะเริ่มลดความสำคัญในตัวเขาอะมันกลับทำให้เห็นข้อเสียอะไรบางอย่างในตัวเขามากขึ้นด้วยก็เป็นไปได้ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าคุณอยากได้อะไร หรือคุณเลือกที่จะแบบพูดจาทำร้ายจิตใจอะไรเขาอะมันจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบว่าจะต้องตัดคุณหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นอะคือคุณจะถือแต้มเหนือกว่าเขาเยอะมาก ส่วนตัวเขาเองอะค่ะ ตุ๊กคิดว่านะ ก่อนหน้านี้เขาจะรู้สึกมั่นใจ แต่หลังจากนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาโง่ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ เขาต้องฉลาดขึ้นมา คือจริงๆแล้ว บางทีแล้วคนคนนี้ระหว่างที่เขาคุยกับคุณอยู่ หรือคบกับคุณอยู่ หรือใดๆก็ตามตอนนี้ เขาก็คงมองหาความรักใหม่ๆ ที่คิดว่ามันคงจะใช่มากกว่านี้แหละ ก็คงแบบพยายามอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแบบอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย หรือแบบไม่ใช่แบบ มั่นใจ กับคุณคนเดียว ก็คงไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นหรือซื่อสัตย์ขนาดนั้นหรอก แต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันก็พิสูจด้วยตัวของมันเองว่าถ้าไม่ใช่คุณอะ มันก็ไม่มีใครที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นกลับมาใส่ใจกับคนที่เขารักเขาดีกว่าไหม คือมันก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขารักคุณน่ะ คุณก็รักเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นมันก็วินวิน แต่ถ้าเกิดเขาไปรักคนอื่นที่ไม่ได้รักเขาอะ มันไม่มีอะไรเลยที่มีความสุข มันก็มีแต่ความรักของเขาที่จะมอบให้คนคนนั้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตุ๊กคิดว่าคนคนนี้จะปล่อยวางเลิกยึดติดกับอะไรใดๆก็ตามที่เขาจะแบบหวงแหนมันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความโสด ไม่ว่าจะเป็น การอยากทำอะไรตามใจตัวเองหรืออะไรๆก็ตามแต่เขาจะตั้งกติกากับตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามที่จะใช้ความรู้สึกใช้ใจของเขานำทางค่ะ ก็ประมาณนี้นะแต่ว่ายังไม่จบตุ๊กขอดูไพ่ Romance Angel หน่อย ของคุณได้ This could be the one ค่ะ ตุ๊กไม่รู้นะว่าใครที่เป็น This could be the one อาจจะหมายถึงเขาก็ได้แต่เพราะว่ามันเห็นคนคนนึงอะที่มันกำลังจะเข้ามาด้วยหรือหลายๆคนที่เป็นตัวเลือกเข้ามาแต่ไม่แน่ไพ่เป็น This could be the one อาจจะหมายถึงตัวเขาก็ได้นะคะหรือคุณนั่นแหละคือคนที่จะได้เจอคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ มาดูของเขาสิ It is safe for you to love ค่ะเห็นไหมมันชัดเจนเลย ตัวเขาไม่ว่าจะไปหาความรักที่ไหนใดๆอะไรใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายแล้วความรักที่มันปลอดภัยที่สุดหรือเป็น safe zone ให้กันและกันมันก็คือความรักที่ได้มาจากคุณค่ะเขาต้องเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะให้แล้วก็ได้รับในความที่เท่าเทียมเป็น energy ได้เท่าเทียมกัน ถ้าเกิดว่าคือตุ๊กจะบอกว่าไพ่เขาเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ เขาที่จะต้องลองที่จะต้องเป็นฝ่ายให้บ้างก่อนหน้านี้เขาอาจจะรับจากคุณมาตลอดแต่ ไพ่อยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าแบบเขาได้ฟังหรือบางทีกองนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะถ้าคุณเป็นคนได้รับอะไรมาตลอดคุณลองเป็นฝ่ายให้ดูบ้างแล้วคุณจะรู้ถึงความสุขของคนที่ได้รับว่ามันเป็นยังไงแล้วคุณจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณให้ไปอ่ะเฮ้ยมันทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกดีใจขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้แล้วคุณจะ รู้สึกยินดีอ่ะคือก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่ายรับแล้วคุณรู้สึกอาจจะโอเคกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นคำพูดของขวัญหรืออะไรก็ตามคุณก็รู้สึกโอเคดีจังคนคนนี้เขาให้ของฉันแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากการที่เขาเป็นฝ่ายที่จะให้บ้าง แล้วเขาได้เห็น react ของคุณน่ะมันจะทำให้เขาใจฟูมากกว่าตอนที่เขาได้รับของจากคุณอีกแล้วมันจะทำให้เขาเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกและอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวตุ๊กคิดว่า สักพักหนึ่งความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ ตัวเขาอะค่ะจะรู้ใจตัวเอง แล้วก็จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือเขา take action แน่นอนค่ะอย่างน้อยก็ภายในเดือน2เดือนนี้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนตุ๊กคิดว่าก็น่าจะมีเรื่องของการแต่งงานหรือการพูดในเรื่องของอนาคตที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ